เริ่มระบบ เริ่มระบบบอกน้ำอ่ะ
เอาเลยเป็นอย่างกินเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC พายอันดามันเลยครับเด้อมาเบิ่งได้ครับกินส้มตำมื้อนี้ยามเที่ยง ยังกินตำซั่วตำมั่วเหรอครับ มาลองกินเบิ่งกันน้ำกันนะครับ
อันดาขอสิ
ครับพักนะขอครับขอส้มตำอยากกินน้ำ ไปอยากกินว่าพี่มอเป็นไงพี่น้อง บอกไปได้กินอยู่ครับแป๊บนึงกินก่อน บอกดูหลายจำก่อนของแซ่บ นี่ตอนเปิดเปลงเนี่ยใส่สารมันเฮางามๆใส่รถ หักปากมาจากหน่อย สุดยอดเลยครับ
กินและขี้ไหล
มาเมืองมาชมกันเด้อครับ มื้อสิเฮ็ดเมนูใหม่ให้กินครับ เฮามีแนวตามอย่างเดียวครับ มาเด้อ
อันดาขอ
กินร้อนช้อนกลางอันดาไม่ต้องขอลูกเดี๋ยวแม่ FC เอาให้กิน ถ้าพ่อกินก่อน แซ่บนัวเลยครับพ่อแม่พี่น้องเลยมาเบิ่งเอาเองครับ ครับเชิญมาลองซิมมาเบิ่งเลยครับเด้อ ทักมาได้แชทมาได้ครับ
อันดากินกล้วยทั้งนั้นกินกล้วยก่อนเอาไม่ต้องไปกินน้ำเพิ่นแล้ว
อันดาต้องกินนกส้มตำ แล้วต้นประเดงหาย เนี่ยเสียบพ่อแม่น้องเอ้ยเนี่ยต้นประเดงเนี่ยเบิ่งคักๆใส่รถสวบ
บุข้างหลังทองเงินก็อยากดิ
โน่ ถามเอา เผ็ดเผ็ดนัวๆพี่น้องแซ่บยำเที่ยง กินเหงื่อแตกดี เหงื่อแตกเสร็จอาบน้ำโอ้ยช่วงวะ ผู้ใดเมาผู้ใดหยังจังไดนี่กินจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกไว้ก่อน เจอกับช่องอันใดแล้วครับผม
ทองเงินกวักแล้ว ไม่ต้องกินมั้งทองเงินกวัก
อย่าควักเถอะกินก่อนเอาไปพ่อแม่พี่น้องเอาสัก กินคนเดียวก็หมดหรอก
อันดาให้พี่ตีเขากิน
นี่ขอบคุณนะ งาม
กินบ่อันดา อันดาอยากกินข้าวเที่ยง
ช้อน
กินร้อนช้อนกลางนะคะโควิดอย่ากินน้ำกันเด้อมูสู
กินมาได้เลยขี้ไหล
ไม่อย่าง บางหน้าจากหน่วย
หมด
เดี๋ยวมันหลายเนาะมันผสมเนาะผม มันคงแบบอะไรกินอยู่ กินง่ายไปกินไทยกินแบบไหน ไปอย่างคุ้ม
ครับก่อนสวัสดีแม่ FC ก่อนครับครับแม่ FC ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดามันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ